ได้ หางตั๋วมานะคะ ให้เอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจับรางวัล raffle นะคะ เราจะจับรางวัล raffle นะคะ
ขอโทษ
ซึ่งท่านที่ยังไม่ได้ส่งหางตั๋วมาตรงนี้เชิญเลยนะคะ ยังพอมีเวลาอยู่ เราจะจับประมาณ 8 รางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลสมนาคุณก่อน รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ให้ชมแฟชั่นโชว์ก่อน นะคะ มีไหมคะ มีไหมคะ หลายคนบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ เชิญค่ะ เชิญเอาหางตั๋วมาใส่นะคะ เพราะว่าเรามีรางวัลมีค่าพอสมควรนะคะ อย่างเช่นสร้อยคอ2 สลึง แล้วก็ ด้วยพระเลี่ยมทองนะคะ แล้วก็ยังมีแหวนนะคะ มีไหมคะ เชิญค่ะ ค่ะหลังจากเราจับรางวัลแล้วนะคะ คุณสมหมายใจจงจะมาร้องเพลงการกุศล1เพลงนะคะ ก่อนที่ เราจะชมแฟชั่นโชว์แล้วก็ มีรายการอะไรต่อไปคะ รำไหมคะ แห่เซิงบอมแห่พญานาคซึ่งเห็นข้างบนนี้นะคะ บั้งไฟแห่บั้งไฟนะคะ คือหลังจากจับ raffle แล้วนะคะ ฟังเพลงการกุศล1เพลง แล้วก็แห่บั้งไฟนะคะ มีใครอีกไหมคะ เดี๋ยวเราจะจับหมดเลยดีไหม ให้มันเสร็จไปเลย เราจะได้เต้นรำกันสนุกสนานดีไหมคะ หรือไง เอา10ก่อนคุณสุบอก นะคะ เอา10ก่อน รางวัลที่1นะคะ รางวัลที่1รางวัลที่2รางวัล
10 รางวัล10 รางวัล ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราจะจับ 10 รางวัลนะคะ เป็นรางวัลสมนาคุณนะคะ ชมเชย ขอเชิญพี่หมอผู้ชงนะคะ มาช่วยจับนะคะ 3 รางวัล แล้วก็ พี่ คุณหมอสุภาพนะคะ ค่ะ ขอเชิญค่ะ แล้วก็พี่หมอวิรัตพี่หมอชินค่ะ อ๋อ พี่หมอชินไม่ว่าง พี่หมอสุภาพ พี่หมอวิรัตเชิญค่ะ เชิญก่อนนะคะ เชิญมาเลย พี่หมอผู้ชงอยู่ไหนคะ เชิญค่ะ
หมอชินก็ได้ ไม่เห็นนั่งทำอะไรเลย
ค่ะขอต้อนรับคุณหมอสุภาพซึ่งเป็นนายกสมาคมปากใต้คนใหม่ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญค่ะเชิญคุณหมอจับ คุณหมอวิรัตนะคะซึ่งช่วยการกุศลไม่ว่าจะเป็นภาคใดก็ตามนะคะช่วยมานานมากนะคะ5ใบนะคะซึ่ง แล้วก็คุณหมอผู้ชงนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วคุณหมอผู้ชงศรีเศรษฐนินซึ่งให้การช่วยเหลือสมาคมไทยอีสานมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษานะคะ เชิญค่ะ คุณหมอเชิญค่ะเชิญ4ใบนะคะทีเดียวเลยคุณหมอหันหน้าไปด้านหน้าด้วยค่ะ <laughs> ก็บริจาคต่อ
ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว10 ใบ
ได้แล้ว10รางวัลนะคะได้แล้ว10ใบ10รางวัลซึ่ง ทั้ง3ท่านเนี่ยมีส่วนช่วยสมาคมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอีสานเหนือกลางใต้นะคะท่านได้บริจาคเงินเพื่อการกุศลให้ลูกหลานชาวไทยนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะมา
The first number 422234 under the name one. Hey! And next number 422187. Lai. Lai. L-A-I. Oh, yeah, <laughs> my friend. No, my friend, but my husband, he have to check. Yeah.
Oh, okay. He has a lot.
โอเค พี่ต้นรับแทนค่ะ ไล่ค่ะไล่
คุณทวีรัตน์ใช่ไหมชื่อทวีรัตน์
ให้เลือก Yeah, เอาอันนั้น Give me อะไร6ก็ดึงซิดึงอันหนึ่งซิวันแล้วมาเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไร422187
รับแทนนะคะรับแทนคุณไลนะคะซึ่ง ซื้อไปเยอะมากฝากซื้อนะคะใช่ไหมคะฝากซื้อบริจาคกันเยอะมาก ขอบคุณนะคะรับแทนค่ะ
Next number อ้ว อ้ว 422350 อ้ว
คุณอ้วนะคะโชคดีใจบุญใจกุศล2 ปีมาเล่นดนตรีครั้งนี้แหมรู้สึกว่า นำโชคมาแล้วนะคะ วงสวิงค่ะ คนต่อไปค่ะมองเห็นไหมคะ มาด้านหน้าเลยค่ะ คุณอ้วนะคะ
Next number ลำพัน from PA 422500 no 422509. Show me the ticket. 422509 ลำพัน from Philadelphia. Yeah. Next number 422211. Chantha. Chantha anti something. Chantha. Chanda, Chanda, Janda. Chanda. Number 422211. Chanda. ลำพันละคะลำพันละคะ The number 422211. Okay, yes, okay, go, yeah, okay, you can come. Okay. And Lampan PA. The number, phone number 610-395-2160. Should be. อ๋อเอามาแล้วเหรอคะอ๋อ Next number 422329. 422329 ฝน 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 Can I have your number? Oh ฝนพรมพรเขาเห็นนะ
พรมพร right? พรมพร
พรมพร Yeah. Okay.
โทษนะคะมีใครลืมกุญแจไว้ทางนี้ กุญแจรถฮากุระ
Next number 422066. Oh, this lady, สิริพรสัจบุตร <laughs> 422056. เอาไปเลย Next number 422417 ทัดดาว Next number 422294. 422294 สุนันท์ใบสุดคุณสุนันท์ใบยัวเทศค่ะ ไหน อยู่ไหนอะ
ยายบัวเทศ
เอามา And 422212. โอ้ตายตายตายจาคอบจาคอบจาคอบโอ้ตายละว่ายากมากเลย 422212 จาคอบ or something พี่เนี่ยดูชื่อดิ Yeah. The number 422212. One more time. If don't have, I have to pick up the new one. 422212. 1, 2, 3. No more. So I pick one, okay? 4224 422442. คุณแดง คุณแดง
แดงสุภาพรไหม
Just show me the number 422442. คุณแดงเวลมา Last number. Yeah. 422365. 422365. Panni. No. Panni kill something? Astoria 1205 in Astoria, New York. 422365 มีไหมคะ โอเค ไม่มีนะ โอเค ไม่หมดแล้วเหรอ ไม่มีแล้วอะเขาไม่มา ไม่อีกเพอร์นึงเนี่ยเขาไม่มา I pick the one that we don't have. Okay, last one. 422203. Oh. Number 422203. Ulai? Oh, the number is, I have to read just the number because the sign very, can read it. 422203. Oh. ไม่เขียนนามสกุลชัด โอ้โหนามสกุลเราก็คิดอยู่แต่เราไม่กล้า โอเคค่ะ เลือกเลย โอเค โอเคอย่าได้แล้วพี่ค่ะได้แล้วค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะ ยังมีรางวัลใหญ่อีกนะคะ ก็
First prize
first รางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 3 4 เรา
and we have the
มีเยอะแยะเลยนะคะ รางวัลที่ 1 10 more นะคะ
10 more.
เรามีเยอะมากคืนนี้เรามีวันนี้เรามีรางวัลใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ซึ่งบริจาคมาให้สมาคมไทยอีสานนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ คุณสมหมายใจจงจะมาในเพลงการกุ